สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ของแม่เพ็ญนะคะวันนี้ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ จะพาพี่น้องมาเบิง การเปรียบเทียบ ระหว่าง ปลูกหอมแบ่งเลยนะคะ อันนี้คือต้นหอมแบ่งเลยที่อายุ สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะคะ ตัวนี้จะแก่แก่จนขึ้นขอบแดงนะคะ หัวเขาจะแก่ อ่า นี่ค่ะ แม่เพ็ญจะเอามามาปลูก แบบ หาขอเปรียบเทียบนะคะพี่น้องคะว่า หลายคนบอกว่าการที่จะเอาหอมแบ่งเลยมาปลูกนี่ ให้อายุเขาได้สองเดือนขึ้นไปนะคะสองเดือนขึ้นไปหรือว่าสามเดือนก็ได้ อ่าที่นี่ ในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะพอพอท่านได้มีประสบการณ์ในเรื่องการปลูก ปลูกหอมแบ่งมูนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่งเพิ่งจะมีนะคะเพิ่งจะมา มาปลูกอ่าเป็น ได้มาปลูกเป็น รอบที่ รอบแรกก็คือขยายพันธุ์รอบที่สองก็ขยายพันธุ์นี่คือเป็นรอบที่สามนะคะ คือแม่เพ็ญจะเอามาปลูกใน ในฟาร์มนะคะว่า เอ่อสิเบิ่งหาข้อเปรียบเทียบว่าระหว่างนะคะ ระหว่างต้นแจ ต้นแจอายุสองเดือน สองเดือนขึ้นไปหาสามเดือนนะคะ นี่ระหว่างต้นแจนะคะ ปลูกแล้ว กับต้นอ่อนนะคะ นี่ต้นอ่อนแม่เพ็ญปลูกมือว่านนะคะ อันนี้คือต้นอ่อนอายุหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนน้อยๆหนึ่งเดือนเศษๆนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง เอ่อที่นี่ หลายคนว่าต้นอ่อนเอามาปลูก เอ่อจะติดซ่าประมาณนี้นะคะ แต่แม่เพ็ญกับบ่ท่านได้การันตีว่าตัวใดสิติดซ่าติดเร็วตัวใดสิใหญ่บ่ใหญ่นะคะ แต่แม่เพ็ญจะมาหาข้อเปรียบเทียบระหว่างสองกระถางนี่นะคะ กระถางนี่จะเป็นต้นอ่อนนะคะ นี่ปลูกแล้ววังว่านแรงนะคะปลูกแล้ววังว่านแรงแต่ตัวนี้ อ่าเป็นต้นที่แก่แล้วที่ถอนออกไปทำพันธุ์ถอนออกไปขยายต้นแก่นะคะ ที่นี่แม่เพ็ญจะมามาปลูกนะคะ นี่จะมาบีบีปลูกว่า อ่า ระหว่างต้น ต้นอ่อนกับต้นแก่ ตัวใด ตัวใดสิอ่าสิงามกว่ากันจังซี่เนาะค่ะเนาะตัวใดสิงามประมาณนี้นะคะ แม่เพ็ญสิปลูกสามต้นค่ะ นี่นะคะแม่เพ็ญจะปลูกสามต้น นี่ค่ะ อ่าจะเปรียบเทียบเบิ่งระหว่างต้นอ่อนกับต้นแก่ตัวไหนมันสิเจริญเติบโตได้เร็วหรือว่า สิเป็นข้อแตกต่างจังใดข้อเปรียบเทียบจังใดนะคะ แม่เพ็ญก็จะมาลองเบิ่งว่า เอ่อ ความแตกต่างเป็นจังใดเนาะค่ะ ระหว่างกระถางแม่เพ็ญก็จะใส่ดินบ่บ่บ่อันนี้แห้งนะคะ กระถางนี่สิสิใส่ดิน บ่เต็มบ่ล้นปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อ เพื่อไว้เฮาใส่ปุ๋ย เวลาดินแน่นเฮาก็จะพรวนพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ตัวนี้คือกัน เฮาเพื่อไว้จะใส่ปุ๋ยข้างบนนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่ว่าเป็นชุดพร้อมปลูก ถ้าว่า คนใดอยากได้ เอาไปเลี้ยงไว้อยู่บ้านเอาไปปลูกไว้อยู่บ้าน เอาไปไว้ ขยายพันธุ์หรือว่าไว้ถ้าเฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวนะคะ เนี่ย เขาสิแพร่เต็มเต็มกระถางเลยนะคะคือเด็ดไปกินเด็ดไปเฮ็ดกับข้าวกินไป ซื้อไปกระถางเดียวจบเลยนะคะ จบเลย ถ้าเขาขยายเต็มเต็มกระถางก็สามารถ ถอนขึ้นมาถอนขึ้นมาขยายใหม่มาปลูกใหม่ขยายพันธุ์ ได้มากมายต่อไปนะคะ ต้นหนึ่งนี่ ออกหนอออกขยายแหนงมาเป็นสิบสิบ สิบสิบต้นนะคะ อ่าถือว่ากว่าเขาจะใหญ่นี่แน่นได้เด้ค่ะแน่นกระถางเลย นะคะ นี่แม่เพ็ญก็ ก็จะมีข้อเปรียบเทียบล่ะค่ะว่าตัวต้นอ่อน อายุหนึ่งเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ กับต้นแก่อายุสองสองเดือนไปหาสามเดือนนะคะ ว่าตัวใดจะเอ่อ ตัวใดจะ ให้ ข้อแตกต่างจังใดสิเกิดไวจังใดตัวตัวนี้สิเกิดบ่สิแพร่บ่ตัวอ่อนนี่เนาะค่ะเนาะ ตัวอ่อนสิแพร่บ่ตัวอ่าใหญ่นี่สิแพร่บ่ ก็เลยต้องอ่าหาข้อเปรียบเทียบนะคะ ว่าตัวใดพอที่จะเอาอ่าปลูกขยายพันธุ์ได้เร็วๆนะคะถ้าขยายพันธุ์ได้เร็วๆเราก็เอาตัวอ่อนขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สิมาเบิ่งว่า ใส่เวลาระยะหนึ่งเนาะค่ะแม่เพ็ญก็จะมาให้เพื่อนๆเบิ่งนำเรื่อยๆเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะฝากไว้ก่อนนะคะว่าการขยายหอมแบ่งเลย ระหว่างต้นอ่อนกับต้นแก่ตัวใดมันสิให้ เร็วต่างกันเร็วกว่ากันนะคะ ถ้าเร็วกว่ากันเฮาก็เอาตัวถ้าตัวอ่อนได้เร็ว เฮาบ่ต้องรอนะคะเฮาบ่ต้องรอเฮาเอาตัวอ่อนมาขยายได้เลย นะคะ ถ้าตัวอ่อนบ่บ่แพร่ บ่แพร่บ่ใหญ่ง่าย สูตรตัวนี้บ่ได้เฮาก็จะเอา อ่าคือเอาตัวแก่ก่อนมามาปลูกนะคะ รอบต่อไปนะคะ จะเป็นข้อเปรียบเทียบให้ระหว่างตัวต้นอ่อนกับต้นแก่ ตัวใดสิให้ผลผลิตเร็วกว่ากันสิให้งามความงามเร็วกว่ากัน หรือว่าสิเป็นจังใดก็จังคอยมารอชมกันค่ะ พี่น้องค่ะคลิปนี้แม่เพ็ญฝากไว้นะคะ ชุดพร้อมปลูกค่ะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญได้เด้อค่ะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ คนเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กะขอฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ คนเกษตรบ้านๆบ้านๆค่ะ มาเฮ็ดเกษตรให้เพื่อนๆเบิ่งโดยการที่พึ่งตนเองไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ